สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะ นำเสนอ อาหาร ผัดผักนะครับ ของ ร้านอาหารที่ฮานอยเวียดนามนะครับ อันนี้จะคุ้นๆกันก็เป็น ผักซูซูนะฮะหรือว่า ผักยอดแม้ว นะครับ ผัดกับกระเทียมนะครับ กระเทียม อันที่สองนี่จะเป็น ก่อนหมึกนะครับก่อนหมึกนี้ก็จะเป็นผัดปลาหมึกบ้านเราก็มีนะฮะ แล้วก็ อาหารจานเด็ดสุดที่ น่ากินที่สุดก็คือ ผัก ผัดหน่อไม้ ใส่กบนะครับ อันนี้น่ากินมาก ครับ แล้วก็ ยังไงก็ต้องมีพริกน้ำปลานะเพราะว่า อาหารเวียดนามนะเขาไม่ค่อยเน้นเผ็ดเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ที่เด็ดสุดนะครับมื้อนี้ก็คือเบียร์เฮยนะครับเบียร์สดแก้วละ7 บาท8 บาทนะฮะ แล้วก็นี่เป็น บรรยากาศของ ร้านอาหารนะครับ นะครับแล้วก็กินแก้มไปดู ละครไทยไปนะฮะ เพราะว่าที่เวียดนามก็นิยมที่ดูละครไทย แต่ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะครับ ช่วงเดือนนี้ฮะเดือน พฤษภาคมจะเข้าสู่ หน้าร้อนของ ประเทศเวียดนามนะครับก็จะมีติดตั้งพัดลมขนาดใหญ่ไว้บริการลูกค้านะครับส่วนรสชาติของผัก ผัดยอดแม้วนะฮะก็ ผมประทับใจมากเพราะว่า คนเวียดนามนี่ผัดผักได้อร่อยมากนะฮะ ผัดผักได้อร่อยมาก ถึงจะมีน้ำมันเยอะมาหน่อยแต่ก็มีปัญหานะครับ ส่วนปลาหมึกก็รสชาตินี่คล้ายกับบ้านเราเลย นะครับมีหัวหอมใหญ่แครอทแล้วก็ปลาหมึก กินแล้วคิดถึงบ้านนะครับกินแล้วไม่ใช่คิดถึงบ้านกินแล้วหายคิดถึงบ้านเลยนะ ก็ หากท่านมีโอกาส แวะมา ที่เวียดนามก็ลองสั่ง ทานกันได้นะครับ ผมขอตัวรับประทานก่อนนะครับครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ